เรื่องไร้สาระ อี พี นี้จะมาเล่าเรื่องเซียงเมี่ยง แกะรอยแก้จน เซียงเมี่ยงผู้ซึ่งมีปัญญาเหลือล้นและเจ้าเล่ห์มาก แต่กลับยากจนมาก วันหนึ่งเขาเดินทางไปหาหมอดูเพื่อถามดวงชะตา หมอดูบอกว่าท่านจะรวยเร็วๆนี้แน่นอน แต่ต้องทำตามคำพยากรณ์ของข้า เซียงเมี่ยงตื่นเต้นมากและถามว่าต้องทำอย่างไร หมอดูตอบว่าห้ามโกหกเป็นเวลาสามวัน เซียงเมี่ยงคิดในใจว่าง่ายจัง แต่พอเขากลับมาบ้าน ภรรยาถามว่าไปไหนมา เซียงเมี่ยงคำนึงถึงคำพยากรณ์จึงตอบว่าไปหาหมอดูมา แล้วเขาก็สะดุ้ง เพราะนั่นคือความจริง ตลอดทั้งวันเซียงเมี่ยงต้องพยายามอย่างหนักที่จะไม่โกหก แต่ทุกครั้งที่พูดความจริง คนรอบข้างกลับตกใจและเข้าใจผิดไปหมด เรื่องราวจึงกลายเป็นความตลกวุ่นวาย ที่ทั้งบ้านต้องปั่นป่วนเพราะความจริงของเซียงเมี่ยง ขอบคุณที่รับชมจนจบ ฝากกดติดตามช่องเรื่องไร้สาระ เพื่อรับชมเรื่องตลกไร้สาระแบบงงๆ ใหม่ๆของเราได้ทุกวัน